ชื่อคณะหยังก่อน
นะครับ
คณะนางฟ้อนนางรำนี่คณะหยัง คณะบ้านโพธิญาณ ของเฮานะครับเมื่อนี้เมื่อบุญเมื่องานนะครับรถนั่งรถ ครับบุญบั้งไฟบ้านเฮาบุญบั้งไฟพ.ศ. 2567นะครับ นี่บรรยากาศของบ้านเฮานะครับ ตอนนี้มา นางฟ้อนนางรำกันมาจุดที่2นะครับ จุดที่2กลาง ศาล ประจำหมู่บ้านนะครับ จุดแรกก็คือดอนเจ้าโก้ นางฟ้อนนางรำกับรำแล้วนะครับ นางฟ้อนนางรำรำแล้วตอนนี้อยู่จุดที่2นี่คณะของเย้ากับกำลังมาบ้านจุดที่3อยู่ไส น้อง จุดที่3อยู่ในวัดนะครับเป็นจุดสุดท้ายนะครับพี่น้อง นางฟ้อนนางรำกับมีคณะเดียวตอนนี้ก็
ฮะ
นะ
ไปเขาห้อง
เขาห้องน้อง
บ่จะได้หน่อย
ว่าติย้ายถ่ายรูป
บ่
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอยู่
เออถ่ายก็ถ่ายมาคุยกับเขาเขาเบื่อ
นี่เขาก็เจ้าก็ได้มา คณะยังกว่าคณะนางฟ้อน
คณะอยู่กับบ้านนี่ละ
คณะอยู่กับบ้านนี่ ครับก็คือว่าจุดแรกกับเพิ่นกับฟ้อนมาแล้ว บ้านนี้จุดที่2ศาลกลางบ้านนะครับศาลกลางบ้าน นางฟ้อนนางรำกับทยอยมานะครับ นี่บรรยากาศของงานบ้านเฮานะครับ บุญบั้งไฟ2567นะครับจุดที่2กลางบ้านนะครับจุดที่3กับอยู่ในวัดนะครับ ก็ที่หลายงามเลยเนาะ ยิ้มน้ำนี่เด้อเปิดเบิ่ง YouTube แล้วนะนั่ง ยิ้มงามๆรถนี่